สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็พบ กับการแกะพระให้ชมกันอีกนะครับหนึ่งองค์หนึ่งรุ่นนะครับผม อ่า มาครับผม วันนี้นะครับพระที่ผมนำมาแกะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมแกะรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันก็เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ หลวงพ่อโสธรชื่อรุ่นนะครับ รวยสุขสำเร็จนะครับ รวยสุขสำเร็จ รุ่นนี้นะครับผม มีโอกาสได้เช่ามาเนี่ยจำนวนสอง สององค์ด้วยกันนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้แกะเลยนะครับ กล่องแรกองค์แรกนะลูกค้าคือเช่าไปแล้ว แล้วก็องค์ที่สองนะครับผมก็มีโอกาสได้แกะเพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม หลวงพ่อโสธรนะครับ รุ่นรวยสุขสำเร็จรุ่นนี้นะครับ ก็ที่ผมถืออยู่นะครับ ผมจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะ รุ่นนี้จะมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับผม รายการที่ผมถืออยู่นะครับ ผมเป็น เนื้อบอลชุบทองนะครับ หลังฉลุบอลอิตาลีประกายรุ้งนะครับ สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ ผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะ เป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์ใหญ่ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือว่าใช้มวลสารทองคำนะครับ ที่ปิดองค์พระหลวงพ่อโสธรเนี่ยมาตั้งแต่โบราณนะครับ นับหนึ่งร้อยปีนะครับ แล้วก็ในในปีพศสองห้าสี่เก้าเนี่ยได้มีการบูรณะครั้งใหญ่นะครับ องค์หลวงพ่อโสธรนะ จึงได้ลอกทองคำที่จึงได้ลอกทองที่ที่ติดเนื้อหลวงพ่อโสธรนะครับ ออกมานะครับ ก็จะมีทั้งเศษทองคำเศษปูนนะครับ ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับผม หลังจากนั้นก็มีการปิด ทองหลวงพ่อโสธร ปิดทองใหม่เนี่ยนะครับ ปิดทองใหม่นะครับ เข้าไปนะครับ จน เป็นผิวหลวงพ่อโสธรจริงๆในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ปัจจุบันคือ เขาห้ามปิดทองที่องค์หลวงพ่อโสธรแล้วนะครับ ผมประมาณนี้นะครับผมนะ โอเค เรามาดูกัน อันนี้เป็นงานพุทธศิลป์นะครับ งานพุทธศิลป์นะครับ วาระดีสร้างน้อยนะครับ ผมน่าเก็บนะครับ ผมแล้วก็เป็นงานพุทธศิลป์นะครับ มีความสวยมากนะ ดูจากหน้ากล่องก่อนเลย เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมครับว่าหน้ากล่องนี่แบบ ดูแล้วแบบสวยงามมากนะครับ ผมแล้วก็มีเขียนว่าหลวงพ่อโสธรรุ่นรวยสุขสำเร็จนะครับ ผมนี่ กล่องก็จะเป็นกล่องงานพุทธศิลป์อย่างดีนะครับ ผมมาด้านหลังนี่เขียนว่าหลวงพ่อโสธรรุ่นรวยสุขสำเร็จ เนื้อบอลพิมพ์ใหญ่นะครับ สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ก็คือ พิธีพุทธาภิเษกนะครับณวัดโสธรนะครับ ผมพิอ่า ปลุกเสกในอุโบสถวัดโสธรเลยนะครับ ผมวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับผม สอง ห้าหกสามนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับผม จะมีความแน่นนิดนึงนะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปรีวิวนี้นะครับ แล้วก็สนใจจะเช่าองค์นี้เลยนะครับ ผมก็แคปหน้าจอมาได้นะครับ ผมเดี๋ยวเราจะแจ้งกันว่าติดต่อกันได้ช่องทางไหนยังไงนะครับ ผมแกะกล่องมาแล้วนะครับ ก็จะพบกับอย่างนี้นะครับ ผมเป็นกล่องแบบกำมะหยี่พลาสติกกำมะหยี่นะครับ ผมแล้วก็มีโสธรนี่ครับโสธรรวยสุขสำเร็จอยู่ตรงนี้นะครับ ผมด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมนะ โอเค เรามาแกะดูข้างในกันปั๊บ อันนี้คือผ่านการแกะมาแล้วไม่ใช่ซีลเดิมนะครับผมเนื่องจากว่าพระเนี่ยออกมาตั้งแต่ปีหกสามแล้วนะปัจจุบันสองปีแล้วนะครับสองปีแล้วนะซีลเดิมก็คงจะหายากนิดนึงราคาก็ ขึ้นไปตามกาลเวลานะครับผมแล้วก็เป็นงานพุทธศิลป์ด้วยนะครับผมตรงนี้ก็มีเขียนหลวงพ่อโสธรตามนี้นะครับผม รายละเอียดตามนี้แล้วก็องค์หลวงองค์พระนะครับองค์หลวงพ่อโสธรก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่อันนี้เป็น พิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ เนื้อ บอลนะเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงเนื้อบอลนะครับเนื้อบอลชุบทองหลังฉลุ บอลอิตาลีประกายรุ้งนะครับผมนี่ สวยงามนะครับผมงานพุทธศิลป์นะ สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับผม พิมพ์ใหญ่แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับพิมพ์ใหญ่สูงแค่สี่เซนเองนะครับก็ไม่ได้ใหญ่แบบว่าใหญ่มากก็ดูเนี่ยครับดูจากข้อมือผมก็ได้นะครับผมเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมนะ ห้อยคอได้นะครับผมผู้ชายห้อยคอได้ จะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่แต่ผมว่า เอ่อพิมพ์เล็กหายากนะไม่รู้ดิผมหาพิมพ์เล็กไม่ได้เลยนะครับแต่พิมพ์ใหญ่นี่ก็พอยังมีหาได้นะครับก็หาได้แค่สององค์เองนะครับอันนี้คือถ้ามีคนมาขอเช่าไปก็ยังปล่อยอยู่นะก็ยังปล่อยอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าถ้าไม่มีใครมาขอเช่าไปก็คือขอเก็บนะครับผมเพราะว่าอย่างที่แจ้งไปว่าวาระดีพิธีพุทธาภิเษก ดีนะครับผมแล้วก็มวลสารดีนะครับผมสร้างไม่เยอะด้วยอย่างอย่างเช่นขอออกนอกเรื่องนิดนึงรุ่นประวัติศาสตร์ตำรวจอะ สร้างเยอะมากนะครับผมแต่ราคาก็โอ้ขยับเยอะเหมือนกันเนื้อเงินเนี่ยสร้างเป็นหลัก ถ้าผมจำไม่ผิดเนื้อเงินสร้างเป็น เยอะนะครับเยอะเยอะเอาเป็นว่าเยอะแล้วกันเยอะมากนะครับเป็นหลักหลักหมื่นนะหลักหมื่นนะนะครับ หลักหมื่นนะเนื้อเงินนะสำหรับรุ่นประวัติศาสตร์ตำรวจนะอย่าออกนอกเรื่องไปเพื่อนๆลองไปสืบค้นข้อมูลดูแต่ว่าอันเนี้ยจริงๆนะถ้าใครอยากรู้ว่ารุ่นประวัติศาสตร์ตำรวจสร้างเท่าไหร่คือแอดไลน์หรือทักอะไรมาสอบถามผมได้นะเดี๋ยวผมจะแจ้งให้นะครับ นี่มาดูกันนะครับผมเป็นองค์หลวงพ่อโสธรนะครับผมองค์หลวงพ่อโสธรที่จำลองมานะครับที่ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นเรียกว่าเป็นงานแบบ ฉลุหรือว่างานอะไรเขาเรียกเขาตามตามตามใบรายการอ่ะเขาก็แจ้งว่าเป็นเอ่อหลังฉลุบอลอิตาลีนะครับผมประกายรุ้งนะอันนี้ก็จะเป็นดอกประกายรุ้งนะครับผมเนี่ย เนี่ยนะครับผม รวยสุขสำเร็จก็มีโสธรแล้วก็รวยสุขสำเร็จอยู่ข้างหลังอย่างนี้นะครับ ดูด้านล่างนะครับผม ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะ รุ่นนี้นะครับบรรจุกิ่งนะ อาจจะฟังเสียงไม่ไม่ค่อยไม่ไม่กิ่งอาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่แต่คือบรรจุกิ่งนะครับผม รุ่นนี้นะครับบรรจุกิ่งนะ ครับ นี่ นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดอีกนิดนึงนะสำหรับสำหรับท่านที่ท่านที่ อาจจะเลื่อนเลื่อนมาดูแล้วเราไม่ทราบว่าคือรายละเอียดเนี่ยมีประมาณไหนนะครับผมรุ่นนี้นะครับผมองค์ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะ สร้างจากมวลสารทองคำนะครับที่ปิดองค์หลวงพ่อโสธรมานะครับเป็นร้อยปีนะครับผมมีการบูรณะครั้งใหญ่เมื่อปีสองห้าสี่เก้านะครับผมแล้วก็ได้มีการลอกทองที่ติดอยู่มีทั้งทองนะครับแล้วก็ปูนอะไรอย่างเงี้ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับผมแล้วก็มีการเก็บมวลสารนี้ไว้เพื่อที่จะไปสร้างวัตถุมงคลรุ่นอื่นๆนะครับรุ่นนี้ก็เป็นหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี่ยังเป็นรุ่นรุ่นเดียวหรือเปล่านะครับที่ที่ใช้มวลสารจากหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะครับผม นะครับแล้วก็ลายนาม พระเถระคณาจารย์ที่นั่ง ปลุกเสกเนี่ยในวันพิธีปลุกเสกก็ มีทั้งหมดห้า ห้ารูปด้วยกันนะครับผมห้ารูปด้วยกันปลุกเสกวันที่ ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับผม นะ เดี๋ยวผมจะลองดูลายนาม พระเถระคณาจารย์นะครับพระเถระ ที่ที่นั่งปลุกเสกนะครับผมก็จะมี หลวงพ่อธรรมมังคลาจารย์วัดโสธรนะครับ แล้วก็หลวงพ่ออุดมทรัพย์วัดประสิทธิเวชหลวงพ่อชำนาญวัดบาง กุด กุดกุดกุดทีทองหรือเปล่าถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับผมแล้วก็มีหลวงพ่อสมชายวัดพงอากาศหลวงพ่อพรวัดบางแก้วนครปฐมนะครับผม พิธีดีนะครับผมพิธีดีเพราะว่าปลุกเสกในอุโบสถนะอุโบสถ วัดเลยนะครับผม คงมีไม่กี่รุ่นนะหลวงพ่อโสธรก็ไม่ได้สร้างเยอะนะครับไม่ได้สร้างเยอะนะ ก็ไม่ได้สร้างหลายรุ่นนะครับผม ก็เป็นอีกรุ่นที่น่าเก็บสะสมนะครับผม ย้ำกันอีกทีนึงที่ผมถืออยู่คือสร้างแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เนื้อบอลชุบทองหลังฉลุบอลอิตาลีนะครับประกายรุ้งนะครับผม นี่นะครับ เลขโค้ดที่ผมได้คือเลขโค้ด หนึ่งเจ็ดแปดหก หนึ่งเจ็ดแปดหกนะครับผมองค์นี้นะครับ ใช้แว่นอีกทีหนึ่ง ใช้แว่นเพื่อจะให้มันดู ง่ายขึ้นไหม นะครับ นี่อ่าโอเคเลขโค้ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดแปดหกนี่มองเห็นอยู่แล้วครับแว่นก็ใช้ยากนิดนึงนะครับเลขโค้ดหนึ่งเจ็ดแปดหกนะครับผมสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์สูงนะครับประมาณสี่เซนนะครับสูงประมาณสี่เซนนะครับผม โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการที่จะเช่าองค์นี้นะครับที่ผม ที่ผม รีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังไปนะครับผมแล้วก็อยากได้รายละเอียดนะ นี่นะครับ แอดไลน์มา สอบถามได้นะครับผมแอดไลน์มา สอบถามได้นะครับผม แอดไลน์มาสอบถามได้แคปหน้าจอนะครับผมแอดไลน์มาสอบถามได้นะครับผมนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรมาให้รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมขอบคุณครับ